วันนี้เวลา 16:41 นาทีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์เสด็จไปทรงบำเพ็ญพระกุศลถวายผ้าพระกฐินซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเชิญไปทอดถวายอย่างที่ชุมนุมสงฆ์ณวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารอำเภอพิษณุโลกจังหวัดพิษณุโลกหรือวัดใหญ่หรือวัดพระพุทธชินราชวัดคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดพิษณุโลกสร้างขึ้นในราวพุทธศักราช 1900 โดยพระมหาธรรมราชาที่ 1 หรือพญาลิไทย ต่อมาปี 2458 พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมยกฐานะขึ้นเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดวรมหาวิหารเป็นวัดที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์โบราณคดีและศิลปะอันทรงคุณค่าทั้งยังเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธชินราชพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์และสำคัญของชาติที่มีพุทธลักษณะสวยงามที่สุดในประเทศไทยด้วยเป็นประติมากรรมชั้นสูงสุดแห่งพุทธศิลป์ปางมารวิชัยหล่อด้วยทองสำริดขนาดหน้าตักกว้าง 2.85 เมตรสูง 3.72 เมตร นอกจากนี้ยังมีพระเสสันตะปฏิมากรหรือพระเหลือเป็นพระพุทธรูปที่นำเศษทองสำริดที่เหลือจากการสร้างพระพุทธชินราชพระพุทธชินสีและพระศรีศาสดามาหล่อปัจจุบันมีพระสุธรรมมุนีรักษาการเจ้าอาวาสมีพระสงฆ์และสามเณรรวม 216 รูป